แล้วมันเสียงอะไร
ไพร ยังไม่ตายจริงๆ
แล้วเสียงที่พวกเราได้ยินเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับเสือไพร
ไอ้เสือไพรมันส่งสัญญาณมาบอกข้า ว่ามันยังไม่ตายน่ะสิ
ฆ่ามันครั้งแรก มันก็รอดไปได้ และครั้งต่อไปมันจะต้องระวังตัวมากขึ้นแน่เสือเหม
พ่อเคียว ใจเย็นๆก่อน ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะข้ายังมีไพ่เด็ดอยู่ในมือ เองสองคนออกไปก่อน
เสือเหม
เองรีบไปจากที่นี่ซะ
ขอบใจมากนะที่ช่วยข้า
ไม่เป็นไร เพราะข้าก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ไอ้เคียวทำ แต่ตอนนี้ เองรีบหนีไปซะ เดี๋ยวก่อน แต่มีอีกเรื่องที่ข้าอยากจะเตือนเอง
อะไร
ไอ้ไพรมันยังไม่ตาย
ตายยากตายเย็นซะจริงๆ
เองต้องคอยหลบหน้ามันให้ดีๆถึงตอนนี้ไอ้ไพรจะบาดเจ็บสาหัสถึงมันจะช้ำในหนัก แต่มันก็ยังฆ่าเองได้ ข้าเตือนนะ ว่าข้าหวังดีกับเอง
ไอ้ไพรบาดเจ็บอย่างนั้นนะ แสดงว่าโชคเข้าข้างข้าแล้วล่ะ
แน่ใจเหรอ แน่ใจสิ ไอ้ด้วงต้องตามไปฆ่าไอ้ไพรแน่ๆ
ถ้ามันฆ่าเสือไพรได้แล้วเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายผม ที่ผมทรยศมันก็ได้
พอเขี้ยวไม่ต้องห่วงหรอก ข้าถึงให้เสือเชิดเสือชายตามมันไปยังไง ทันทีที่ไอ้ด้วงฆ่าเสือไพรได้เมื่อไหร่ ไอ้เชิดไอ้ชัยก็จะ
ถ้าเสือไพรมันยังมีชีวิต สิ่งเดียวที่มันต้องการก็คือว่านทิพย์ ที่อยู่กับพ่อเฒ่าคำอิน
ดูเหมือนไอ้ด้วง มันจะรู้ว่าเสือไพรไปไหน
มันอยู่ด้วยกันมานานคงรู้ทางกัน
ไป
โชคเข้าข้างข้าแล้วเหรอเนี่ยอยากหวงของนี่นัก เอ็งต้องตายเสือไพร
ลุกเร็ว ไอ้ด้วง เอ็งรวมหัวไก่เหมทำร้ายข้ายังไม่พอ ยังตามมาเล่นงานข้าอีกเหรอ ข้าให้โอกาสเอ็งหนีไปซะ และอย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกไป
จะตายแล้วยังปากดีอีก
ข้าให้โอกาสเอ็งเป็นครั้งสุดท้ายนะไอ้ด้วง
โอกาสสุดท้ายของข้า คือการที่ข้าเองเสือไพร วางปืน แล้วมาสู้กันแบบลูกผู้ชายดีกว่า
ได้ไอ้ด้วง
เสือไพรนะเสือไพร
วิถีนักสู้ เสือไพรมีความเป็นสุภาพบุรุษพอ เขาย่อมให้โอกาสเสือด้วงแน่
ดูสภาพเสือไพรวันนี้สิ นี่เหรอวะ เสือไพรผู้เกรียงไกร พอไม่มีของดีคุ้มตัวหน่อย ก็อ่อนปวกเปียกน่าสมเพช <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ถึงเวลาตายของเองละ เสือไพร
เสือไพร พอได้แล้วไอ้ด้วง
เสือไพร
ทำอะไรสักอย่างสิพี่ผา
ข้าเชื่อมั่นว่า คนที่เป็นยอดเสือ ใช่ว่าจะมีดีที่ของขลังเพียงอย่างเดียว
เซอร์ไพรส์
เราไปกันต่อเถอะ
แล้วศพของ
ชั่วชีวิตไอ้ด้วง มันไม่เคยทำบุญเลยสักครั้ง ปล่อยศพมันไว้ให้เป็นอาหารสัตว์ป่า เพื่อเป็นบุญครั้งสุดท้ายของมันเถอะ
เอาไงต่อดีพี่
ตามเสือไพรไปก่อนแล้วค่อยกลับไปรายงานเสือเหม